เบิ่งครับพี่น้องครับอุ้ย เริ่มทยอยกันกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยบนนี้ครับ มื้อวานนี้บ่หลายปานนี้ที่พี่น้องครับ มื้อนี้ เพิ่มเท่าตัวนึงแล้วผมว่าครับยิ่งเป็นมื้ออื่นครับมื้อสุดท้ายครับวันศุกร์ครับคนจะกลับบ้านวันที่ อ่าวันศุกร์กับวันเสาร์ครับวันศุกร์กับวันเสาร์นี่จะเต็มเลยแล้วครับพี่น้องครับช่วงเช้าวันศุกร์นี่ช่วงแลงครับพี่น้องครับมื้ออื่นแล้วครับพี่น้องครับวันศุกร์ช่วงแลงครับคนก็สิหลายเลยครับพี่น้องครับรถนี่เต็มเลยครับถ้ารถกลับบ้านก็จะมีของฝากพี่น้องบ้านเฮาเลยพี่น้องครับหลายๆนะพี่น้องรถเก๋งก็จะอยู่ใต้กระโปรงท้ายรถเลยพี่น้องครับเต็มเลยพี่น้องครับถ้ารับของฝากจากพี่น้องบ้านเฮาได้เพียงเด้อไม่ให้การให้งานครับ ก็อุ่นใจดีใจเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่ป้าน้าอาเห็นลูกหลานกลับมาบ้านก็ ดีใจแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละครับเป็นวัฒนธรรมประเพณีบ้านเฮาพี่น้องครับไปเหตุการณ์ที่งานไสพ่อแม่ก็เป็นห่วงล่ะพี่น้องครับเพราะว่าอยู่ไกลอยู่ไกลพี่น้องครับบรรยากาศคนหลายพี่น้องครับมื้อนี้ครับ อุ้ยพี่น้องครับเบิ่งนะครับรถครับ โอ้สิถ่ายบรรยากาศงามๆให้พี่น้องครับ ครับรถหลายก็ต้องมีการเกิดอุบัติเหตุอะไรพี่น้องครับเบิ่งครับ ข้างหน้าอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรพี่น้องครับข้างหน้าครับเพิ่นก็มา มีรถหน่วยปฐมพยาบาลนะครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับพุ่นนะ อย่างเร็วเลยครับ อุ้ยพี่น้องครับมื้อนี้ก็มื้ออื่นนะผมก็สิ ให้พี่น้องมาชม อีกเที่ยนึงพี่น้องครับมื้ออื่นครับว่ารถสิหลายก็นี่บ่ครับ ตามที่ผมเคยกลับบ้านนะพี่น้องเนาะก็รถก็สิ หลายมากกว่านี้ประมาณสองเท่าพี่น้องครับนี่เท่านี้ มื้ออื่นทั้งสิสองเท่าครับสองเท่าหมายถึงว่ามันจะวิ่งบ่ไวปานนี้ครับนี่ผมประเมินให้ประมาณวิ่งประมาณจัก อ่าสามสิบถึงสี่สิบกิโลเมตรครับตอนนี้ครับ อ่ามื้ออื่นอาจจะเป็นห้าถึงสิบกิโลเมตรครับมันจะต่อตู่ต่อตู่เลยพี่น้องครับเมื่อนะครับคนก็ทยอยกลับบ้านแน่หรือว่าคนมันปัญหาจังเนาะพี่น้องเนาะอาจจะทยอยไปทำการทำงานนะครับแล้วคือบางคนอาจจะกลับบ้านตะของครับอยู่ใกล้ๆนะครับเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากลับบ้านตะของครับมันก็เลยสะสมครับรถครับอาจจะหลายกันน้ำครับแต่ผมคาดว่าคนจะกลับบ้านหลายเลยพี่น้องครับพวกนะครับมันจะมาเป็นเงาคาลาเลยพี่น้องครับต่อต่อคนกันเลยพี่น้องมันครับอุ้ยนี่ครับพวกนี้ครับติดเลยพี่น้องครับติดครับ ติดสาเหตุอาจจะจากการรถมันหลายขึ้นพี่น้องครับรถหลายขึ้นพี่น้องครับโอ้ยพี่น้อง พี่น้องก็ มีความเห็นในก่อนอย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้บ่าวท่อนนะครับเด้อพี่น้องครับแล้วก็คอมเมนต์มาให้บ่าวท่อนได้ทราบนะครับเป็นห่วงพี่น้องเฮาบ้านเฮาครับเดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกคนครับพี่น้องครับ อ่านี่แหละครับพี่น้องครับเบิ่งผมสิถ่ายอีกมุมหนึ่งฝั่งหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ ครับ โอ้ยพี่น้องครับนะครับไปอาลาเลยพี่น้องครับหลายเลยพี่น้อง คนนะครับ นี่แหละครับเป็นทางกลับบ้านเฮาพี่น้องครับกลับไปเลยครับต่อหน้าเฮาก็จะวิ่งเข้าสระบุรีครับ ออกขวาเข้าโคราชพี่น้องครับอ่าถ้าเฮาจะไปทางถนนสายเอเชียก็ออกไปทางอยุธยาพี่น้องครับ อยุธยาบางบินพี่น้องครับอยุธยาสายเอเชียตรงไปเลยครับไปทางชัยนาท อ่าชัยนาทแล้วก็ นครสวรรค์พี่น้องครับตรงปลาลาเลยพี่น้องครับถนนสายเอเชียครับขึ้นพุ่นแล้วครับขึ้นอุตรดิตถ์ขึ้นเชียงใหม่เชียงรายขึ้นแล้วครับพี่น้องครับทั้งสี่นี้พี่น้องครับไปได้สองทางครับไปทางเหนือครับอีสานมาทอพี่น้องครับนี่แหละครับพี่น้องมีความเห็นได้ก็คอมเมนต์มาหาบ่าวท่านนะครับเด้อพี่น้องครับให้กำลังใจในการเดินทางกลับบ้านนะครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับสุดท้ายนี้บ่าวท่องก็ ฝากให้พี่น้องกันทุกคนนะครับเด้อมีความสุขในวันปีใหม่ครับอย่าลืมถ้าผ่านทางบ้านบ่าวท่อนอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับบ้านส้มกบครับก็มาลองเพลงมากินข้าวน้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวท่อนสวัสดีครับ